จุกจียั่วๆก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนละกัน วันนี้เราก็จะมาเล่นเซราฟีน KDA All Out เกลียดจริตตัวเองเอาจริง แล้วก็จะมาเล่นบิวป่าเลยนะ ไม่ใช่โบโบเบเบ้นะ ก็คือมาป่าเฉยๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย มึงไม่ให้กูสักตัวหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้นางแทงไป เราก็อยู่สวยๆ เราจะเอาอะไรต่อลีซิน โอเค โอ้ย อันนี้ตัดสินใจแฟดดีกว่า ไม่ใช่ตัดสินใจแฟดดิตัดสินใจใช้ skill Q เพราะว่ามันจะได้มี damage ถ้าเราใช้ skill W นี่มันจะไม่มี damage โอ้ยมึงกระโดดไปไกลอย่างนั้นเลยเหรอ จะยั่ว โอ้ยมันโดนหนี มันไม่มี damage อ่ะแก เอ้า อีดอกแล้วกูทำไงทีเนี้ย Help me please มึงต่อยกูทำไม โอ้โห เฮ้ยเกมนี้ถือว่าเลิศนะ สกอร์ถือว่าดี เจ คินเด็ดมันไม่มาช่วยเหรอถามก่อน เราโล่หายก่อน มึงไม่ โอ้ย เฮี้ยมากเลยลีซิน มันใช้ skill Q ใส่อะไรวะ ใส่เลดอะแทนที่จะใช้ใส่ แป๊บนึงเจ็บโอ้ยเจ็บอ๋อมันวงไปทีมมันอะ แต่ก็ดีแหละ อย่างน้อยก็ไม่ได้ไป อย่างน้อยก็ไม่ได้ไป อะไรวะ ไปในไอ้ตัวป่าบนอะไปป่าบนนี่แย่เลยนะ บอกเลยจุดเนี้ย เดี๋ยวรอจุกๆกันดีกว่า มันไม่โดนเลย เข้าไปในวง เข้าไปในวง อ๋อ เพื่อนสู้มันเพื่อน สวยสวยสวยไหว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 หรือเปล่า เอาคินเด็ด เอาคินเด็ด เลิศ กูว่าโดนเบิร์นตายคู่แน่เลย อ๋อไม่ ว้าว ปังปุริเย่ว่ะ เราชนะ อีเวนต์นี้เราชนะ แต่ได้รถถังเอาดิ
Okay.
รถถังไม่ค่อยจุกเท่าไหร่ ไม่ค่อยยั่ว ไม่ใช่ไม่ค่อยยั่วไม่ยั่วเลยแหละ หรือว่ามันยั่ววะ เฮ้ยเทสเฟดวะ ลีซินไปไหน เออตายเหอะมึงอะ เซนน่าหนูไปทำไมตรงนั้นถามก่อน โอ้ยลีซินมันรอดว่ะเอ้ยมันเลิศ เรารีบเอาไก่ด้วยว่ะ เดี๋ยวคินเดนมันได้ stack ดอกแต่ damage ไม่มี โอเคเยอะๆ ยุ่งเหี้ยอะไรทีมกูดอกตายไปเลย อีที่ด้านหน้านี่มันมั่นนะมันเห็นหน้านี่มันกระโดดเข้าใส่เลย ลีซินก็มั่นพอๆกันนั่นแหละ เยอะๆหิวเยอะๆหิวช่ำๆจอมโจรทีโมจะมาแล้วเราต้องรีบยิงอะไรวะเราต้องรีบฆ่าจอมโจรทีโมเพราะว่าจะได้ตังค์เยอะมากด้วยจะมีใครขึ้นไหมเนี่ยเอาจริงรถนี่ไม่ค่อยดีนะไปเลยล่างดีกว่า โอ๊ย อ๋อนี่เป็นจอมโจรเวก้าไม่ใช่จอมโจรทีโม ลาดบูแม่งเลย โอ้ยเจ็บอ่ะเวก้าหน้าตืด อีดอก ถ้าไม่โดนเลย ตังรวยเลอร์ อีกทีมได้เหรอ อีดอก ตีอยู่ตั้งนานมันล้าทีเดียว เฮี้ยมาก อ๋อแต่มันได้ตายเกิดเองไม่ได้ฉ่ำอะไรมาก มีซินสวย มันปังนะมันปังนะ เอ้ยตายแล้วอะเอาจริงรอบนี้ได้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ดิ โอ้ย โอ้ยมันแฟดไปเลย เยอะๆเยอะๆฮิวช่ำๆลีซินไปไหนลีซินไปไหน เลิศ มันปังเวอร์ อ่ะ ที่ใส่หน้าแม่งเลย จุกจีมากเอ้ยมันชนะแบบง่ายๆได้เหรอโอเค จีจี โอ้ยอีหมาให้คลิมมันไปฆ่าได้แล้วเหรอ หมามาเอานี้มาเดี๋ยวได้บลูสวยเอ้ย ไอ้ปุยมาไงอะ ไอสัตว์กูโดนทีโม่โอ้โดนเซตด้วยอ่ะ เอามัน โอ้ย มันไม่โดน โอ้ย ให้ซามาเอากู เลิศอีหมา quadra kill อีสัตว์
อ้า
โอ้ยไม่โดนใครเลย แย่จัด เรา buff ยั่วๆ buff เสี่ยวกี คืออะไรปังอีดอกอีหมาฆ่ารัวๆเลยอีหมาเนี่ยมันเลอค่ามันปังปุริเย่เฮ้ยเราได้มังกรลมว่ะมันปังปุริเย่เด้อมังกรลมมันดีนะสำหรับตัว mage อะไรแบบนี้ โอ้ยทำไมเราไม่ ulti วะเมื่อกี้ใส่ระใส่ระไม่มี ulti ด้วยมึงจะวอร์ด3คนแบบนี้ไม่ได้เออ2คนดิไอ้ปุยว่ะ อือหือ เออ ดีเอาทิโมให้ตายไปเลย อีนี่มันชอบหัวเราะใส่หน้าไปดันเลนอื่นมั่งดีกว่าแกมันยุ่งอะไรกับเลนล่างเยอะน่ะ โอ้เชี่ยเจ็บแป๊บหนึ่งโอ้ยอีหมามึงไปทำอะไรตรงนั้น อุ้ยกับตายเนี่ย ตามจนทีโมมา True Run ไอ้ปูอยู่ไหนวะ มันอยู่ล่างนู่น ฉันเก็บทีโมคือมึงไปวิ่งเล่นอะไรแถวบ้านเขาเนี่ย ไอ้ปุยมันไปวิ่งเล่นอะไรแถวบ้านเขาวะ ไอ้ปุยตายเลย มันวิ่งเล่นบ้านเขาอ่ะไอ้ทีโมหน้าตืด ทีโมหน้าหี กูพูดได้เต็มปากเลยเลยอีดอก สวยคาทีโมคาทีโม เลิศ ที่จริงเราฆ่าทีโม
อ้า
เอ้ามันยอมแล้วเหรอโอ้ ยังไม่หนุกเลยไม่ไหวอะ damage เบามาก อ๋อ damage เวททีมเราแม่งไม่มีเลยนี่หว่า แฟดใส่หน้ากูเลย หมุนโดทีมเราแม่งเล่นไม่เป็น
อ้าฉันร้องกรีดเลย
อุ้ยสวย ต้อง อันนี้ต้องชมคนเปิดนะเอาจริง อันนี้ต้องชมคนเปิดนะถามก่อน บอกเลยโอ้ย ไปทำไม ไม่ใช่คนเปิดดิต้องชมเซราฟีนอะเซราฟีนมันสวยจริงฉากนี้ ทำไมมึงหิวเช่นนั้นน่ะสมิระ ไม่เป็นไรไตโหงอีดอก สวยมันเลิศมันเลิศเซราฟีนบิวนี้นี่มันเลิศว่ะมันฮิวรัวๆมันฮิวปังๆ สวยเปิดสวย สวย ไม่ต้องแฟด ว่าเซมิลาตายด้วยเหรอ ไม่อยากรู้ว่าตาย มันเปิดสวยมาก แต่ดีที่เรามีโล่ เซราฟิน บัฟยั่วๆเฮ้ยต้องให้ความดีความชอบกับเซราฟินนะบอกเลยนี่เปล่าเลยว่าอวยตัวเองไปเอง มันปังอ่ะเซราฟินดิวเนี้ย มันดันชนะได้เลยนะเนี่ยเอาจริง มันเลิศ ปังเหรอเอาจริงจะพูดจริงนะปัง